เราเรียกว่าโรงทานนะครับหรือว่าโรงอาหารนะครับที่มีผู้ใจบุญสนับสนุนนะครับเพื่อที่จะมา ให้แขกผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็คณะนักแสดงได้ร่วมรับประทานกันนะครับ
ตอนนี้ครับ ทางด้าน พิธีบวงสรวงก็ตอนใหญ่กะฉ่อนดอทคอมก็นำผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านครับ นะครับหลายๆท่านครับผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา นะครับ ที่ ร่วมกันนะครับวันนี้นำทางด้านอาหารมามากมายครับแต่ละคนแต่ละคนครับต้องกราบขอบคุณ นะครับทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ร้านอาหารครับหลายๆน้ำนะครับเครื่องดื่มทางด้านกาแฟโบราณขอบคุณทางด้านขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ นะครับบรรดาพี่น้องครับร่วมกันนะครับวันนี้ ทางด้านร้าน
นี่ครับร้านแรกเครื่องดื่มชากาแฟโบราณนะครับขาดเสียไม่ได้เลยนะครับจาก เซียนุยกาแฟโบราณมังกรบินนี่คนขายก็หล่อ <laughs> นี่ก็คือโอ้โหสุดยอดขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะสนับสนุนโดยนาวาตรีวิทยาบางออนดวงจินดานะครับและร้านต่อมานะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผมสนับสนุนโดยกลุ่มเพื่อนและคุณแก๊ปรามอินทรานะครับ แก๊ปเองนะครับโอ้อะ และต่อมานะครับก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับซึ่งสนับสนุนโดยคุณวิวัฒน์ ลาภวิไลพงศ์นี่ทุกงานเลยนะครับราดหน้ายอดผัก โดยคุณพิทยานันท์นะครับรัตนประสิทธิ์และคุณกัลยาณมิตรนะครับผม ผัดไทยนะครับผมผัดไทยนะครับก็สนับสนุนโดยมูลนิธิปึงเถากงเจริญพาสนะครับและบริษัททอรุ่งเรืองนะครับผม หอยทอดนะครับผมหอยทอดสนับสนุนโดยคุณสมศักดิ์นะครับ เหมพันธ์ไพเราะนะครับผม ประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่นะครับหอยทอด นี่หอมเจียวโอ้โหแถวยาวเลยหอยทอด
อร่อย
นะ
อร่อย
ร้านต่อมานะครับนี่ข้าวแกงหมูไข่พะโล้นะครับผมสนับสนุนโดยกลุ่มเพื่อน เสียแก๊ปอีกแล้วนะครับเสียแก๊ปรามอินทรา ทอดมันปลากายนะครับก็สนับสนุนโดยป๋าปุ้ยนะครับผมและทีมงานลูกหลานชาววัดเสวตนะครับผมแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะครับสนับสนุนโดยคุณตองวัดอรุณนะครับผม เหลือเยอะไหมครับ
ไม่เยอะแล้วค่ะใกล้หมดแล้วค่ะ
เอาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีก
เดินทางมาครับจะไปนะทางด้านอาหารจะเป็นทางด้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ทางด้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ บริการกันอยู่นะครับสนับสนุนโดยทางด้านคุณวิวัฒน์ ราชวิไลพงศ์
คุณครับ
นี่ครับทางด้าน
ด้านนอกมีกระเพาะปลา
ราดหน้ายอดผักนะครับสนับสนุนโดยนะครับก็ปณิชานันท์นะครับรัตน ประสิทธิ์ดู
มีลูกชิ้น
ด้านในครับ ยาดี นะครับทางด้านอาหารบริการ นะครับ ถือว่า บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่เขาจัดมาให้บรรดาพี่น้องทานแล้วนะครับคิดไม่ถึงกับนะครับ
ผัดหมี่ซั่ว นะครับสนับสนุนโดยยักษ์เอ๋ยใบกระชอนสวัสดีครับคุณแม่ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
หลังจากทางด้านธงธรรมจักร เดี๋ยวเป็นทางด้าน
โดยคุณแว่นวัดอรุณนะครับผม
กระบี่ทอง นักรบพระเจ้าตาก
นี่ก็ขาดเสียไม่ได้เลยเนี่ยร้านนี้นะครับ
ขอบคุณทางด้านอาหารการกินนะครับที่ให้บริการ
ปักกิ่งไข่เต่า
คุณผู้ใหญ่ใจดี
คุณเจี๊ยบวัดหงนะครับนี่
รางวัลพระ
และก็ลูกหลานนะครับตระกูลสมเสือนั่นนะ
แถวยาวเหยียดเลย
ที่ทุกคน
แถวยาวเหยียดเลยตากล้องถ่ายอะไรวะ
ขอบคุณคุณโตอรุณ นะครับ
นี่ก็เป็นน้ำดื่มนะครับ
ลูก
น้ำดื่มแบบถ้วยนะครับ นี่เห็นมาวางแต่เช้าแล้วนะครับสนับสนุนโดยนะครับ ท่านพระครูธีระธรรมานันท์นะครับ
น้องๆนะครับเวลาเดินก็ดูเจ้าหน้าที่นิดหนึ่งนะครับอย่าเดินตามอารมณ์ใจ เดี๋ยวจะเสีย
ทางด้านลูกว่าวไปใส่นะครับขยับไปข้างในนิดนึง
ดูนิดนึงครับดูนิดนึง
รถเขาวิ่งทางเดียวขยับข้างในนิดนึง
เราพยายามพี่อ๊อฟว่าเวลาจะข้ามถนนพยายามเดินหาเจ้าหน้าที่ เขาจะได้ดูเราข้าม นะครับถ้าเดิน
พยายามหลบนิดนึงหลบนิดนึง
เดี๋ยวไม่ทันนะ ตอนนี้แถวยาว
เพราะว่ารถเขาเดินทางเร็วนะครับ
แถวเข้าไปหน่อย ขนมปักกิ่งไข่เต่า
นะขนมเค้กนะครับแจก99ชิ้น
ครับผม
เดินมาเลยนะอยู่ทางด้านนี้
นี่ครับ
กินไม่ทัน
ครับผม ไม่เป็นไรครับ มาเลยครับมาเลยนะบรรดาพี่น้อง ดูได้ครับข้ามถนนดูได้เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงนะจ๊ะด้วยความเป็นห่วง ทีมงานวัดใหญ่กะฉ่อน.com
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน.com